นักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่งเล่มที่1ตอนที่ 13แสงที่เล็ดลอดออกมาจากหน้าต่างของอาคารแสงจากไฟถนนและยามค่ำคืนของเมืองหลวงนั้นสว่างไสวอยู่เสมอแต่หากเข้าไปในซอยด้านหลังความมืดจะเข้มข้นขึ้นแต่ก็ยังไม่มืดสนิทยังสามารถจดจำใบหน้าของบุคคลที่ยืนอยู่ตรงหน้าได้โลกิยืนอยู่ตรงหน้าของโนเอลเพิ่งจะมารับรายงานการตรวจสอบที่เกี่ยวข้องกับฮิวโก้อันใหม่ก่อนกลับหลังจากจบการเจรจาธุรกิจโลกิได้เอ่ยขึ้นมาว่าลูกพี่ดูเหมือนจะโดนแกมิโนแฟมิลี่หมายหัวอยู่นะโนเอลจึงถามว่าหมายความว่าอย่างไรนั่นเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากโนเอลแสดงท่าทีสงสัยกับเรื่องที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนแล้วทำไมฉันถึงถูกแกมบิโนแฟมิลี่หมายหัวกันล่ะไม่รู้รายละเอียดเหมือนกันแต่น่าจะมาจากเรื่องของหมู่บ้านมินหมู่บ้านมินงั้นเหรอผู้ใหญ่บ้านของที่นั่นเอาทั้งเรื่องจริงเรื่องเท็จมาอุทธรณ์ต่ออัลเบิร์ตผู้เป็นบอสโดยตรงด้วยเหตุผลนั้นพวกนั้นเลยหมายหัวลูกพี่ยังไงเล่าไร้สาระสิ้นดีโนเอลได้แต่พูดเช่นนั้นน่าจะเพราะไม่สามารถชำระหนี้ได้จึงได้อ้างชื่อโนเอลเป็นข้อแก้ตัวแล้วแกมบิโนแฟมิลี่ก็เชื่อด้วยงั้นเหรอทั้งเรื่องยากระตุ้นก็เรื่องหนึ่งแล้วพวกนั้นมันเป็นบ้าอะไรกันเนี่ยโนเอลกล่าวถามคิดเรื่องแรงจูงใจไปก็เปล่าประโยชน์นะลูกพี่อัลเบิร์ตบอสของแกมิโนแฟมิลี่นั้นเป็นคนบ้าของจริงคนบ้าสินะเป็นเรื่องที่น่ารำคาญจริงๆแฮะแต่รุ่นก่อนก็เป็นคนจริงจังนะงั้นเหรอเพราะเขาเสียไปก่อนที่ลูกพี่จะมาเมืองหลวงคงจะไม่รู้เขามีชื่อเสียงในฐานะผู้นำที่มีบุคลิกดีต่อต้านความชั่วร้ายแถมยังทำตัวเป็นโจรผู้ดีถือคติขย่ำคนชั่วช่วยเหลือผู้อ่อนแอลูกชายของคนดีขนาดนั้นกลับเป็นคนบ้าเนี่ยนะเฮ้อช่างไม่มีความสามารถในการเลี้ยงลูกเอาซะเลยพอโนเอลพูดเหมือนถ่มถุยเช่นนั้นโลกีก็ส่ายศีรษะเปล่ารุ่นก่อนไม่ได้เลี้ยงดูอัลเบิร์ตอัลเบิร์ตเป็นลูกนอกสมรสของรุ่นก่อนตอนที่ไปรับมาเพื่อสืบทอดเขาก็โตแล้วด้วย อย่างนั้นเองเหรอเนี่ยแล้วโนเอลกล่าวถามเขากลืนคำพูดที่ตั้งใจไว้กลับลงไปเพราะมีเสียงฝีเท้าของใครคนหนึ่งดังขึ้นจากซอยด้านหลังที่ไม่น่าจะมีใครมาในยามวิกาลเช่นนี้แถมยังมีเสียงการเสียดสีของโลหะอีกด้วยมีใครสักคนที่พกอาวุธใกล้เข้ามากว่าจะเผชิญหน้ายังมีระยะทางอีกน้อยแต่อีกไม่ไกลแล้วเมื่อโนเอลมองโลกิหลังจากมัวจดจ้องอยู่กับฝีเท้าก็พบว่าระยะห่างระหว่างเขามีมากขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นที่ชัดเจนแล้วโลกิแก ขายฉันงั้นเหรอ โนเอลกล่าวถาม จังหวะเวลาดีเกินไป นี่เป็นการเตรียมการ โดยจงใจหยุดโนเอลเอาไว้ที่นี่ และส่งมอบให้กับมือสังหารอย่างแน่นอน คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย โทษทีนะลูกพี่ ผมเองก็ไม่อยากจะเป็นปริปักษ์กับอัลเบิร์ตล็อก นักค้าข้อมูล กับขายลูกค้าเนี่ย ไม่สมกับเป็นมืออาชีพเลยนะ เข้าใจความหมายของมันใช่ไหม เข้าใจสิครับ แต่มันทดแทนกันไม่ได้นี่ แถมอัลเบิร์ตยังจ่ายเงินมาก้อนโตเลย ผมเลยตั้งใจจะใช้เงินก้อนนี้ย้ายอาณาจักรและเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นั่น เข้าใจแล้ว เป็นแผนที่ไม่เลวเลยนี่ แต่ยังพลาดไปเรื่องหนึ่งไม่มีเหตุผลอะไรที่ฉันจะไม่ฆ่านาย โนเอลกล่าวเช่นนั้น เขาชักซิลเวอร์เฟรมออกมา และเล็งไปยังโลกิ น่าเสียดาย ฉันไม่ได้เกลียดอะไรนายหรอกนะ บังเอิญจังเลยนะ ผมเองก็ไม่ได้รังเกียจลูกพี่ ลูกพี่น่ะสวยมากเลย แต่ช่วยไม่ได้นะ วาระสุดท้ายของเฟสเลดผู้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ถ้าลูกพี่เป็นคนจัดการผม ผมก็ยอมรับได้ โลกิตอบกลับโนเอลเช่นนั้นคิดว่าเขาจะขัดขืน แต่โลกิกลับไม่หนี แถมยังหลับตาและผ่อนแรงลง เหมือนกับจะบอกว่าเชิญข้าได้ตามสบายเลย ไม่ใช่ว่าชีวิตสำคัญกว่าหรือไง โนเอลกล่าวถามเช่นนั้น โลกิจึงบอกว่าสำคัญสิ แต่เพิ่งจะเข้าใจว่าตัวเองฝ่าฝืนข้อห้ามสำคัญ ในฐานะนักค้าข้อมูล เพราะหวงชีวิต ผมที่สูญเสียศักดิ์ศรีไม่เหลือราคาอีกแล้วละ โนเอลจึงพูดว่างั้นเหรอ เขาเอานิ้วแตะไกปืนและพยายามบีบมัน แต่ก็หยุดนิ้วเอาไว้ไปซะ แล้วฉันจะลืมเรื่องในวันนี้ โนเอลบอกกับโลกิไปเช่นนั้น โลกิจึงลืมตาขึ้นและทำตาโต ยกโทษให้ผมงั้นเหรอลูกพี่ โลกิกล่าวถาม โนเอลจึงบอกว่าไม่ได้ยกโทษให้ แต่เรื่องนี้ไม่ถึงกับต้องฆ่าทิ้ง แล้วก็ไม่ต้องไปจากเมืองหลวงด้วย ทางแกมบิโนแฟมิลี่ฉันจะจัดการเอง ฟื้นศักดิ์ศรีที่เสียไป แล้วกลับมาที่นี่ซะโนเอลบอกกับโลกิไปเช่นนั้น เมื่อเขาประกาศออกไป โลกิก็หยุดนิ่งกับที่ ทั้งที่ยังลืมตาค้างอยู่ จากนั้นก็หัวเราะด้วยเสียงดังลั่น กุมท้องหัวเราะไม่หยุด ตอนที่เขาหยุดหัวเราะนั้นก็มีน้ำตาไหลออกมาที่หางตา <laughs> หัวเราะเยอะไปจนนึกว่าจะตายแล้ว ลูกพี่ เอาจริงงั้นเหรอ อีกฝ่ายคือแกมบิโนแฟมิลี่ที่เป็นสมาชิกของลูเคียโนแฟมิลี่เลยนะ พอถูกโลกิกล่าวถามเช่นนั้น โนเอลจึงถามกลับไปว่าแล้วยังไง แล้วยังไงงั้นเหรอลูกพี่ กำลังต้องการอยู่เลยละ ถ้าจัดการเจ้าพวกนั้นแล้วได้เงินมา ปัญหาก็จะหายไป พอคิดแบบนั้นแล้วก็รู้สึกเป็นโบนัสเล็กๆน้อยๆเลยละ ลูกพี่ ลูกพี่เนี่ยบ้าจริงๆ รีบๆไปได้แล้วนายนะมันเกะกะการต่อสู้ โนเอลบอกกับโลกิไปเช่นนั้น เสียงฝีเท้าของมือสังหารใกล้เข้ามา โนเอลชี้ไปยังทางออกของซอยด้านหลังที่ตรงกันข้ามกับเสียงฝีเท้า ไม่มีทางหนีโดยไม่ต่อสู้ ถ้าจะหนีและโดนไล่หลัง สู้กันซึ่งหน้ามีโอกาสชนะสูงมากกว่า ลูกพี่ มีอะไรที่ผมพอจะทำได้ไหม ที่นี่ไม่มี แต่หลังจากนี้พลังของนายยังจำเป็น ถึงตอนนั้นก็ขอยืมแรงด้วยแน่นอนว่าฟรีนะ แล้วเราจะไม่ติดค้างกันอีก โนเอลบอกกับโลกิไปเช่นนั้น โลกิจึงพูดว่าครับเข้าใจแล้วงั้นพยายามเข้านะครับว่าแล้วโลกิก็หายไปราวกับสายลมโนเอลหยิบสารกระตุ้นสำหรับการต่อสู้ออกจากกระเป๋าคาดเอวเป็นยาที่กระตุ้นการทำงานของสมองและช่วยเพิ่มสมาธิและความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อระยะเวลาเพียงพอผลสะท้อนนั้นอาจจะใหญ่หลวงแต่พลังในการต่อสู้จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าผลของยาปรากฏขึ้นในทันทีจิตใจของโนเอลสงบลงเขาสัมผัสได้ถึงโลกที่แผ่กว้างขึ้นมองเห็นทุกซอกทุกมุมของตรอกด้านหลังที่มืดมิดอย่างชัดเจนเงียบสนิทไม่ได้ยินเสียงรบกวนแม้แต่น้อยกลับกันสามารถรับรู้ทุกสรรพเสียงได้อย่างแม่นยำรับรู้ชนิดและคุณสมบัติทั้งหมดเสียงฝีเท้าเป็นของผู้ชายส่วนสูงอยู่ในช่วง170 ปลายๆตัวผอมแต่มีกล้ามเนื้อมากอายุนั้นยังหนุ่มช่วง10 ปลายๆจากจังหวะการเดินเป็นพวกต่อสู้แนวหน้าอาวุธก็คือดาบ2เล่มอาจจะเป็นผู้ใช้ดาบคู่แถมยังสวมเกราะมาด้วยรู้ถึงขนาดนี้ก็เหลือเฟือแล้วซอยด้านหลังนี้แคบแม้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาดาบก็ยังยากที่จะใช้พลังได้อย่างเต็มที่ในที่สุดก็เห็นเงาคนลักษณะภายนอกของมือสังหารภายใต้แสงสลัวนั้นเป็นไปตามที่คาดเอาไว้ชายหนุ่มรูปร่างผอมสูง170 ไปพร้อมเกราะสีแดงและดาบ2เล่มแต่ใบหน้านั้นอยู่นอกเหนือจากที่โนเอลคาดการเอาไว้ชาวตะวันออกคนนั้นนั่นเองใบหน้าแทบไม่มีรอยขรุขระดวงตาและจมูกแข็งกร้าวแต่ก็มีคิ้วที่สวยงามโดยเฉพาะดวงตาที่เยือกเย็นนั้นเป็นลักษณะเฉพาะตัวโนเอลจำใบหน้านี้ได้แต่ในตอนนั้นมันดำเปื้อนด้วยโคลนและสิ่งสกปรก เจ้าคือโนเอลชะตอนเลินงั้นเหรอชาวตะวันตกมองเห็นโนเอลแล้วถามขึ้นด้วยน้ำเสียงตกใจเช่นนั้นว่าแล้วไม่ผิดแน่นอนใช่ฉันคือโนเอลชะตอนเลินไม่เจอกันนานนะโคกะโนเอลตอบกลับโคกะไปเช่นนั้นไม่เหมือนครั้งที่แล้วโคกะที่เผชิญหน้าในครั้งนี้ไม่เพียงแต่มีอุปกรณ์ครบครันเขายังมีร่างกายที่สมบูรณ์พร้อมอีกด้วยแม้ยังไม่ได้อยู่ในสภาพพร้อมต่อสู้เต็มที่แต่ความกดดันนั้นเทียบกับครั้งก่อนไม่ได้แม้แต่น้อยไม่นึกเลยว่านายจะเป็นมือสังหารของแกมิโนแฟมิลี่เปลี่ยนจากทาสนักสู้เป็นมือปืนรับจ้างของแก๊งงั้นเหรอยินดีด้วยนะหน้าที่การงานก้าวหน้าขึ้นเยอะเลยโนเอลกล่าวเช่นนั้นเขาปรบมือยั่วยุโคกะโคกะเองก็ขมวดคิ้วบอกว่าไม่เกี่ยวกับเจ้าเสียน้อยแล้วลุงฮาฟลิงล่ะโดนอัลเบิร์ตฆ่าไปแล้วงั้นเหรอไม่รู้โอนกรรมสิทธิ์ของข้าเสร็จก็หายไปไหนแล้วไม่รู้ อย่างนี้นี่เองแล้วตอนนี้เลยเป็นหมาน้อยของอัลเบิร์ตงั้นเหรออยากจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะอะไรกันไม่มีอารมณ์ล้อเล่นเลยนะ ช่างเถอะเป็นแขกรับเชิญของฉันสินะงั้นก็ชักดาบออกมาแล้วสู้ต่อจากตอนนั้นกันโนเอลบอกกับโคกะเช่นนั้นโนเอลเล็งซิลเวอร์เฟรมไปยังโคกะแต่โคกะไม่เคลื่อนไหวแม้แต่น้อยฮะทำไมนายไม่ตั้งท่าล่ะโนเอลกล่าวถามโคกะก็บอกว่านี่มันเป็นการต่อสู้ที่ไร้ซึ่งศักดิ์ศรีชัดๆโนเอลจึงถามว่าพูดเรื่องอะไรโคกะก็บอกว่าพูดตามตรงข้าสู้กับเจ้าไม่ได้แม้ข้าจะเกลียดเจ้าแต่ข้าเป็นหนี้เจ้า1 เหรียญเงินโคกะบอกเช่นนั้นโนเอลทำได้เพียงหัวเราะให้กับคำพูดที่ไม่เข้ากับสถานการณ์นั้นติดหนี้อะไรกันล่ะนายแค่เก็บเงินที่ฉันทำตกไปเท่านั้นเองโนเอลบอกโคกะก็พูดว่าข้ามันโง่เองไม่เข้าใจคำพูดอ้อมค้อมแบบนั้นหรอกแต่ถ้ามาคิดดูดีๆตั้งใจทำเงินหล่นตรงหน้ามันแปลกไม่ใช่หรือไงแล้วไงจะบอกว่าเหรียญเงินใหญ่แค่เหรียญเดียวจะปล่อยฉันไปงั้นเหรอเป็นแค่ทาสแท้ๆคิดว่าได้อิสระขนาดนั้นกันเชียวหรืออย่างที่เจ้าว่ามานั่นแหละข้าไม่ได้รับอิสระถ้าบอกให้ฟันไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครก็ต้องทำแต่ข้าก็มีศักดิ์ศรีของตัวเองอยู่โคกากล่าวเช่นนั้นเขาสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดออกมาว่าข้ามีนามว่าโคกะซึกิชิมะอาชีพนักดาบคาตานะแหลงซีคุณสมบัติพิเศษคือควบคุมการฟันนี่คือความสามารถของข้าจำเอาไว้ให้ดีโคกะกล่าวเขาบอกความสามารถของตัวเองงั้นเหรอแล้วแบบนั้นจะเป็นการต่อสู้ที่ยุติธรรมได้ยังไงบ้าหรือเปล่าเนี่ยทาสที่ถูกขายให้พวกแก๊งดันมาทำเรื่องทิฐิน่าเบื่อแบบนั้นทว่า ถ้าโดนแจ้งชื่อแล้วไม่แจ้งกลับคงจะเสียมารยาทงั้นขอบอกอีกครั้งฉันนักพูดโนเอลชตอนเลินลักษณะพิเศษของอาชีพคือการใช้ skill โดยไม่ต้องใช้พลังเวทและเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ของโอเวอร์เดธวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่นักพูดโนเอลชตอนเลินข้าจะไม่ลืมชื่อของเจ้างั้นเหรอถึงจะจำเอาไว้แต่ถ้าตายไปก็ไม่มีประโยชน์ละมั้งเฮ้อปากดีนี่คนที่จะชนะมันข้าตั้งหากเลิกพูดคุยไร้สาระแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่าได้ลุยแล้วนะแล้วโคกากับโนเอลก็เริ่มเข้าต่อสู้กันบางครั้งการต่อสู้แบบนี้มันก็ไม่เลวเหมือนกันนะโนเอลคิดแบบนั้นโคกะเป็นฝ่ายลงมือก่อนเพียงแค่ก้าวเดียวเขาก็ย่นระยะเข้าประชิดและชักดาบที่เอวออกมาทั้งหมดเหมือนกับเมื่อครั้งก่อนแต่ทั้งความเร็วและพลังและเทคนิคได้รับการขัดเกลามาเป็นอย่างมากประกายแสงที่ปล่อยออกมาในสภาพที่สมบูรณ์การผสานกันอย่างสมบูรณ์แบบของการพุ่งเข้าประชิดกับการชักดาบกลายเป็นความเร็วระดับเทพพุ่งเข้าใส่ตัวโนเอลชั่วพริบตาเป็นการชักดาบฟันที่สมบูรณ์แบบไร้ข้อผิดพลาดขนาดภาพตัวเองถูกฟันขาดสองท่อนผุดขึ้นมาในหัวไม่ใช่แค่กระดูกและกล้ามเนื้อเท่านั้นแต่เป็นการเคลื่อนไหวที่ควบคุมโดยเซลล์แต่ละเซลล์ถ้าเป็นดาบเล่มนี้คงสามารถตัดทะลุเสื้อโค้ทเกรดมังกรที่มีพลังป้องกันต่อคมดาบสูง ได้อย่างง่ายดายรวมทั้งร่างกายของโนเอลด้วยแต่โนเอลก็หลบขึ้นด้านบนศีรษะได้เร็วกว่าดาบที่ถูกเหวี่ยงมาด้านข้างความสูงที่ไม่ได้มาจากการกระโดดเพราะกลไกลวดที่อยู่ในนาฬิกาข้อมือลวดละเอียดพิเศษที่ขว้างขึ้นไปเกี่ยวตะแกรงของอาคารล่วงหน้าจะม้วนตัวโนเอลขึ้นด้วยความเร็วสูงจุดที่โนเอลอยู่สูงกว่าโคกะ10 เมตรถ้าจะจัดการให้เด็ดขาดควรจะใช้สตันฮาวตรงนี้ถ้าทำให้ตกอยู่ในสถานะหยุดนิ่งจะสามารถตัดสินแพ้ชนะได้ในทันทีไม่ว่าโคกะจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้าเอามีดปาดคอได้ทุกอย่างก็จบแต่จะไม่ใช้สตันฮาวที่จริงคือโนเอลใช้ไม่ได้ถ้าเชื่อคำพูดของโคกะอาชีพ rank C ของเขาก็คือ rank ที่เท่ากับโนเอลตามปกติควรจะหยุดเขาได้ปัญหาก็คืออาชีพนักดาบคาตานะนั้นต้านทานสภาวะผิดปกติทางจิตใจได้นักดาบคาตานะถ้าความจำของโนเอลถูกต้องจะเทียบเท่ากับนักดาบของที่นี่น่าจะเป็นอาชีพแนวหน้าของทางตะวันออกไกลแต่ข้อมูลที่แน่ชัดนั้นไม่รู้เลยจริงๆถ้าหากใช้สตันฮาวแล้วไม่ได้ผลจังหวะนั้นคงจะโดนโจมตีซ้ำต่อเนื่องจากพลังของโคกะแล้วสามารถกระโดดขึ้นมาบนนี้ได้โนเอลที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวในอากาศได้จะตกเป็นเหยื่ออันโอชะดังนั้นสิ่งที่ควรจะใช้จึงไม่ใช่สตันฮาวแต่เป็นกระสุนเพลิงโนเอลเหนี่ยวไกซิลเวอร์เฟมยิงกระสุนไฟใส่โคกะเขาหลบกระสุนซึ่งไวกว่าเสียงได้สบายๆแต่พลังของกระสุนนั้นจะเริ่มจากนี้ไปตั้งหากโคกะสับสนกับเสาเพลิงที่ถูกปล่อยออกมาจากกระสุนเพลิงแต่มาตกใจตอนนี้ก็สายไปแล้วแม้จะไม่รู้ระดับความต้านทานของนักดาบคาตานะแต่พวกอาชีพกองหน้าสายกายภาพไม่น่าจะมีความต้านทานไฟดังนั้นถ้าโดนเปลวไฟล้อมคงจะแย่อยู่และถึงจะหนีจากเสาเพลิงได้แต่ไฟที่ไหม้เสื้อผ้าก็ไม่ได้ดับง่ายๆแถมยังสร้างความเสียหายใหญ่หลวงหากเป็นเช่นนั้นที่เหลือจะเป็นชัยชนะที่ไม่ยากเย็นฆ่าให้ตายได้ไม่ยากเหมือนลูกไก่ในกำมือในตอนที่คิดเช่นนั้นโคกะที่กลายเป็นเงาก็ขยับไปมาท่ามกลางเปลวเพลิงเขาเหวี่ยงดาบของเขาอย่างรวดเร็วด้วยจิตวิญญาณกระแสลมจากดาบม้วนขึ้นราวกับพายุและทำให้เสาเพลิงหายไปโกหกใช่ไหมเนี่ยโนเอลตกใจมากจนเผลอตะโกนออกไปเช่นนั้นไม่ว่ากระแสลมจากดาบจะก่อตัวขึ้นแค่ไหนเปลวไฟที่เกิดจากกระสุนเวทก็ไม่ได้ดับลงง่ายๆแล้วทำไมถึงได้หายไปกันล่ะคำตอบนั้นง่ายมากคือการทำให้เกิดสภาพสุญญากาศโดยการกวัดแกว่งดาบทำให้ออกซิเจนที่จำเป็นสำหรับการเผาไหม้ของเปลวไฟถูกกำจัดออกไปสรุปคือโคกะฟันอากาศในตอนที่ตกตะลึงกับเทคนิคระดับพระเจ้าโคกะก็แงนหน้าขึ้นมองและเบ้ปากชิไอ้เลวเอ้ยอยู่ในท่านี้ต่อไปแย่แน่โนเอลจึงถีบกำแพงตึกและย้ายไปยังกำแพงถัดไป จากนั้นก็ใช้แรงถีบนั้นไต่กำแพงขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆเพื่อหนีขึ้นไปบนหลังคาของอาคารทันทีที่ขึ้นบนหลังคาโคกะก็กระโดดตามมาเขาเหวี่ยงดาบที่ยกขึ้นเหนือศีรษะโดยมีจันทร์เต็มดวงลอยอยู่บนท้องฟ้าเป็นฉากหลังโนเอลกลิ้งตัวไปด้านข้างเพื่อเบี่ยงหลบก่อนที่จะโดนผ่าเป็นสองซี่จากนั้นจึงลุกขึ้นยืนและเล็ง Silver Flame แต่โคกะย่นระยะและพร้อมจะฟันต่อเนื่องแล้วโคกะหลบหลีกดาบที่ฟาดฟันอย่างไม่ขาดสายได้อย่างเฉียดฉิวแบบนี้ไม่เพียงแค่จะใช้ Silver Flame แต่การสูดลมหายใจเพื่อใช้ Stun Hound เองก็ยังไม่มีจังหวะให้ทำแม้สามารถหลบได้สำเร็จทุกครั้งแต่หากหายใจผิดจังหวะแค่ครั้งเดียวก็จบเฮดังนั้นวิธีการรับมือของโนเอลจึงเหลือเพียงแค่วิธีเดียวเคลง เกิดเสียงแข็งๆพร้อมกับมีประกายไฟขึ้นตรงหน้ามีดที่ชักออกมาเบี่ยงวิถีดาบของโคกะจากนั้นจึงย่อตัวลงต่ำปาดเข้าที่บริเวณกลางอกและใช้กำปั้นเล็งไปยังจุดตายกลางหว่างขาแต่โคกะกระโดดถอยหลังและหลบการโจมตีจุดตายของโนเอลเจ้าเล็งตรงไอ้นั่นมันเกินไปหน่อยนะถ้ามันเสียหายไปจะทำยังไงเลิกใช้วิธีขี้ขลาดได้แล้วโคกะกล่าวเช่นนั้นโนเอลก็ยักไหล่ใส่โคกะที่ชี้นิ้วประท้วงแกจะบ้าเหรอนี่คือการสู้เอาชีวิตนะสาดผงเข้าตาเตะไข่กัดจะใช้อะไรก็ได้ทั้งนั้นขี้ขลาดงั้นเหรอแกเข้าใจคำพูดพวกนั้นไหมเนี่ยโนเอลกล่าวถามครับโคกะก็พูดว่าพูดอย่างภาคภูมิใจเลยนะเจ้าแต่ความสามารถต่างกันชัดเจนใช่ไหมล่ะคำพูดแบบนั้นน่ะอย่าคิดว่าจะบีบคอข้าได้นะโนเอลก็บอกว่าความสามารถต่างกันชัดเจนเรื่องนั้นใครเป็นคนตัดสินกันล่ะว่าแล้วโนเอลก็จับมีดกลับด้านและย่อตัวลงมาสิฉันจะจัดการนายเองโนเอลกล่าวโคกะจึงบอกว่ากองหลังอย่างเจ้าจะสู้กับข้าซึ่งซึ่งหน้างั้นเหรอโนเอลไม่ได้ตอบคำถามด้วยคำพูดแต่กวักมือเรียกเขาเข้ามางั้นเหรอนักพูดโนเอลชตอนเลินขอคืนคำพูดในตอนนั้นเจ้าเป็นผู้ชายที่ยอดเยี่ยมมากโคกะบอกดาบประกายแสงของโคกะพุ่งเข้าใส่ราวกับห่าฝนทั้งความเร็วและพลังไม่ใช่ระดับที่มีดของโนเอลจะรับไหวแต่เทคนิคการต่อสู้ตัวต่อตัวมีไว้เพื่อให้คนอ่อนแอจัดการคนแข็งแกร่งกว่าไม่ได้ต้านรับจากด้านหน้าตรงๆแต่ใช้การเคลื่อนที่ให้น้อยและเหมาะสมที่สุดเพื่อปัดป้องการฟันทั้งหมด <laughs> ฮ่าฮ่าใช้ได้นี่นะไม่เลวเลยว่าแต่จะทนไปได้ถึงเมื่อไหร่กันล่ะโคกะกล่าวเช่นนั้นกลับกันการหลบหลีกนั้นทำให้ยิ่งเลวร้ายขึ้นเรื่อยๆถ้าปัดป้องอาจจะทำให้อีกฝ่ายเสียสมดุลได้แต่การทำลายสมดุลของโคกะที่มีร่างกายยอดเยี่ยมนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแต่โนเอลยังพอทำได้แม้ความเร็วของดาบโคกะจะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เขาฟันแต่ดวงตาของโนเอลก็เคยชินกับมันแล้วเช่นกันในที่สุดก็ประสบความสำเร็จในการปัดป้องการฟันอันรุนแรงจนทำให้โคกะเสียสมดุลโนเอลเปลี่ยนวิธีถือมีดอย่างรวดเร็วและเล็งไปที่คอของโคกะน่าเสียดายเสี้ยววินาทีที่รู้สึกลังเลและถอยหลัง อย่างไรก็ตามมันมีช่องว่างอยู่แถมโคกะยังเสียสมดุลจากการหลบหลีกอยู่ซึ่งโนเอลก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้พลาดไปเขาจึงปากระสุนแฟตใส่โคกะแสงระยิบระยับย้อมความมืดมิดของค่ำคืนให้กลายเป็นสีขาวโพลน สาดผงเข้าตางั้นเหรอโคกะที่โดนแสงแผดเผาดวงตากดใบหน้าด้วยความเจ็บปวดพร้อมกับกล่าวเช่นนั้นบอกแล้วไม่ใช่หรือไงว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้โนเอลบอกเขาเล็ง Silver Flame ไปยังโคกะเท่านี้ก็จบแล้วทันทีที่มั่นใจถึงชัยชนะเช่นนั้นโนเอลก็รู้สึกขนคอตั้งชันอะไรกันอันตรายกำลังใกล้เข้ามาแต่มันคืออะไรกันล่ะโนเอลนึกสงสัยโคกะที่เจ็บปวดก็ยิ้มออกมาว่าข้าเองก็บอกไปแล้วนี่ว่าเป็นนักดาบคาตนะน่ะจงไล่ลำดาบลับนางแอนหวนกับโคกะบอกเช่นนั้นโนเอลเชื่อในลางสังหรณ์จึงรีบกระโดดถอยจากตรงนั้นพริบตาถัดมาก็มีสิ่งที่มองไม่เห็นจำนวนมากบินเข้ามาทำลายปล่องไฟเหล็กในวงโคจรที่โนเอลอยู่นี่น่ะเหรอที่เรียกว่าการควบคุมการฟันบางทีนี่คงจะเป็น skill ของนักดาบคาตนะจากการสังเกตเขาคงสามารถทิ้งการฟันค้างไว้กลางอากาศและสามารถคลายการฟันได้ตามใจชอบเป็น skill ที่น่ารำคาญมากต้องรีบคิดวิธีรับมือแต่ช่วงที่ต้องคิดนั้นเป็นช่วงเวลาอันตรายตรงนั้นงั้นเหรอโคกะซึ่งดวงตาควรจะได้รับบาดเจ็บจู่ๆเขาก็พูดขึ้นเช่นนั้นและกำลังเคลื่อนตัวใกล้เข้ามาจากนั้นโคกะก็เหวี่ยงดาบโนเอลรีบป้องกันด้วย Silver Flame แต่การโจมตีอันทรงพลังนั้นก็ซัดโนเอลจนปลิวไปอย่างง่ายดายแย่แล้วด้านหลังเป็นหลังคาไม่มีที่ยืนแบบนี้ต้องตกไปกระแทกพื้นแน่โนเอลหมุนตัวกลางอากาศเหมือนแมวและลงจอดบนพื้นยังไม่จบหรอกว่าแล้วการโจมตีของโคกะก็ตามมากลางอากาศโนเอลมั่นใจเจ้าหมอนี่มี skill ตรวจจับตำแหน่งนอกเหนือจากการมองเห็นอยู่อย่าขยับโนเอลเสี่ยงใช้ Stun Hound เช่นนั้นแต่ไม่เห็นวี่แววว่าโคกาจะหยุดต้านเอาไว้ได้อย่างที่กังวลเลยสินะแม้ทุกครั้งที่เขาปล่อยประกายดาบจะสามารถใช้ Silver Flame ป้องกันเอาไว้ได้แต่สิ่งที่รออยู่ข้างหลังก็คือพื้นดินโนเอลถูกกระแทกอย่างแรงจากด้านหลังของโนเอลจากนั้นเขาก็หมดสติไปโอ้ยเจ็บความเจ็บปวดได้ปลุกสติโนเอลให้ฟื้นตื่นขึ้นเขาปรับการหายใจและสำรวจสภาพร่างกายคงเพราะตั้งรับได้สำเร็จจึงไม่มีอาการกระดูกหักเนื่องจากไม่มีกลิ่นเลือดในลมหายใจแปลว่าไม่เกิดความเสียหายต่ออวัยวะภายในแต่ร่างกายเคลื่อนไหวไม่ค่อยดีสาเหตุน่าจะมาจากผลข้างเคียงของสารกระตุ้นการต่อสู้ที่หมดลงมากกว่าความเสียหายที่ตกบนพื้นแปลว่าการต่อสู้ของโนเอลจบลงเท่านี้ ข้าเป็นฝ่ายชนะสินะ ตัวโนเอลที่ได้สติถูกดาบของโคกะจอที่คอพร้อมกับพูดถามเช่นนั้น โนเอลชะตอนเลินเจ้าเป็นคนที่สุดยอดมาก ไม่นึกเลยว่าจะโดนอาชีพกองหลังไล่ต้อนได้ถึงขนาดนี้สำหรับข้าแล้วเจ้าเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด โคกะบอกกับโนเอลเช่นนั้น ชมผู้แพ้งั้นเหรอ มาดูถูกกันได้นะ นี่ไม่ใช่กีฬานะเว้ย มีแค่ชนะหรือแพ้เท่านั้น สิ่งนอกเหนือไปจากนั้นก็คือไม่มีค่าอะไร เหนือสิ่งอื่นใด การต่อสู้นั้นจะจบลงจนกว่าจะมีผู้เสียชีวิต ยังมีวิธีแก้สถานการณ์ ใช้การสนทนาเกลี้ยกล่อมโคกะ หรือให้ลดดาบลงก็ได้ เจ้าหมอนี่ไม่ต้องการสู้กับโนเอล ถ้าเกลี้ยกล่อมได้ดีคงต้องยอมลดดาบลงแน่นอน และถึงจะทำไม่ได้ก็ยังพอจะซื้อเวลาเพิ่มได้อีกน้อย โนเอลซึ่งกำลังเลือกคำพูดก็รู้สึกแปลกๆขึ้นมา แกทำไมถึงได้หยุดมือเอาไว้ล่ะ โนเอลกล่าวถาม ด้วยว่าที่จริงโนเอลไม่จำเป็นต้องอ่อนโอนให้ทำให้โคกะสับสนอย่างชัดเจน โนเอลกล่าวถามต่อว่า ถ้าถูกสั่งให้ฟันไม่ว่าใครก็จะฟันไม่ใช่เหรอ โคกะก็ตอบว่า รู้อยู่แล้วละเรื่องแค่นั้นนะโนเอลก็พูดว่าไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเคยฟันคนเป็นครั้งแรกเสียน้อย แล้วทำไมถึงได้ลังเลเข้าซะล่ะ โคกะจึงตอบว่าจะไปรู้เหรอ เรื่องนั้นข้าก็แค่ในตอนที่โคกะตอบเช่นนั้น โนเอลก็บอกว่าไอ้โง่เอ้ย เขาบังคับร่างกายท่อนบนให้ลุกขึ้นและคว้าดาบที่จออยู่ เลือดไหลออกจากฝ่ามือของโนเอลที่ถูกบาด แต่ใครจะไปสนเรื่องนั้น เจ้าทำอะไรนะจะหนีงั้นเหรอ อย่ามาดูถูกกันนะเฟยฮะโคกะตกใจที่โนเอลตะโกนใส่ เป็นแค่ทาสแท้ๆ อย่ามาสงสารศัตรูนะเว้ย ถ้าแกปล่อยฉันไป อัลเบิร์ตเจ้านายของแกไม่ปล่อยแกเอาไว้แน่ และเรื่องนั้น ในโลกนี้มีอะไรสำคัญไปกว่าชีวิตของตัวเองงั้นเหรอ อย่าพยายามใช้ชีวิตของตัวเองเพื่อคนอื่น หรือโดยเฉพาะเพื่อศัตรู โนเอลบอกกับโคกะไปเช่นนั้น นี่ฉันพูดบ้าอะไรอยู่กันเนี่ย โนเอลคิด เป็นเรื่องตลกที่แย่มาก รู้สึกคลื่นไส้ตัวเองที่ทำตัวเหมือนเป็นนักแสดงตลก แต่โนเอลไม่สามารถควบคุมมันได้ แต่นั่นก็ทำให้โคกะสับสนในความรู้สึกในคำพูดของตัวเอง แต่ไม่มีอะไรที่โนเอลสามารถทำได้ มันเป็นปัญหาที่เขาต้องแก้มือเอง นอกจากนั้นหมดเวลาแล้ว โนเอลกล่าวแล้วปล่อยมือ ก่อนจะถอนหายใจ โคกะจึงถามว่าว่าไงนะ โคกะที่แสดงท่าทีสงสัย ทันทีที่รับรู้ถึงความผิดปกติก็ตั้งท่าพร้อมสู้ในทันที เขาเงยหน้าขึ้นเหวี่ยงดาบพร้อมกับเดาะลิ้นปะทะกันในพริบตา เกิดประกายไฟระยิบระยับเหมือนดวงดาวที่ส่องแสงบนท้องฟ้า เจ้าหมอนี่เป็นใครกัน โคกะที่ถูกผลักออกไป โดนท่าม้วนเตะที่คมกว่าเดิม เข้าเต็มท้องจนตัวปลิว จากนั้นตรงหน้าของโนเอลก็มียมทูตสีขาวปรากฏตัวขึ้น เธอนี่เกะกะจริงๆ คนที่จับกดโนเอลได้มีแค่เราคนเดียวเท่านั้น แล้วก็จบตอนที่ 13 ของนิยายเรื่องนักเจรจาสุดโฉดจะสร้างตำนานแคลนสุดแกร่งเล่มที่1หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย